โอ้ยมันลายแค่หนู
อู้หลายหลายหลาย
โอ้โห นะ
โอ้โหกำลังไล่มารวมหมดเลย
โอ้โห ห้ามเฮ้ย
บายเตอะเตอะเบิดมือมือเนี้ย
อืม
ต้องไปได้หรอ
ลายเยอะ
เอาเอาแค่เต็มไม่ได้
อืม
หามเอามันเยอะแท้ๆก็หนู
ก็มันไล่มารวมอยู่นี่เบิดแล้วเนี่ยเห็นเบิดนะ
โอ้โหพุ่นนะ โอ้คักกว่านี้
แสดงว่ามันอยากให้ยีกุดเตะพัมนะเบิ่งนะ
มึงอย่ามาลอกเย่เลยล่ะครับ
แต่จริงนะมันเริ่มเหมือนมันไหลมันเหมือน
เออมันไล่มา
มัน
เหมือนลม
เขาบอกหิง
กองเต็มหมดแล้วเนี่ย
มันย้อนเข้ามา
เขาเขาบอกหิงเตอะมันหิงไล่อ่ะนะ
เนี่ยมันเหมือนลมมันพัดเข้ามาเนี่ย
อืม
อืมแล้วมันพักมาพอดี
แมน บอเฮา เฮาเฮาดึงตัวนั้นออกตัวไม้มันก็ไล่มาแทนนะหนู
อืม
โอ้โหตรงนี้เพี้ยเขียวริบเล่เลยนะอือพูดนะ โอ้ย
เขาเขาก็เตะเร็วๆนี่เตะช้าแค่
ไล่อะ ให้มันไล่อ่ะให้มันไล่เข้า
เตอะที่เดิมไม่ต้องไปได้เดี๋ยวมันมาเอง
เจ เจ เออเออ
ไม่ต้องไปได้นะมันก็คือเขา
โอ้อยู่อยู่ที่เก่าเนี่ยเนาะ
เออ
เออมันหมาแท้ๆวะหนูพูดนะ
เออ
โอ้โหพนะอนาลองบ่นะ
บอก
โอ้ยพนะ โอ้ยเพิ่นว่ะ
เออ
เออพระคำมึงยา
ล่างบอใครดีบอหลอกผู้ได้ล่ะ
เออ เออ หามันดำๆเข้ากันละหนู
เฮ้ยให้มันเข้าดิ
อย่ากดแหงดิ
อืม
ค่อยๆเตะหน่อยเดียว
อืม
แตะหน่อยเดียว
แต่นิดเดียวนิดเดียวเนาะ
เออ
อืม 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 โอ้ย เพิ่นว่ะ อืม อืม ไปน้ำลึกๆดูหัวจิ้มมันลงไปสิ
ใช่คอนเทนต์อีก
เอาแท้ๆก็เนี้ย ได้ยังดีเลยนะคะ
พอพอขึ้นมาหัวเขี้ยวพี่
ดูทำทำเลย
ลองดิเอาเอาลองดิ
เนี่ย
ทีเดียว
บักขำ เอ้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เองเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวแท้เด้
อืมเอาแท้ๆนะ
บ่อีลงไอ้แท้เด้หัว
ขันลิง เดี๋ยวกำลังเข้ามา
ถ้าตรงลงไปต้องมุดหน่อยนะให้ให้พอมาหัวเขี้ยว
เออทำทำไปเนี่ย
เอามาหัวเขี้ยวหน่อยฮะ
สนุกเลยเด้ สนุกเลยเด้
เออ
คลิปนี้แตกลานกันนะ
โอ้โห แตกร้านเลยล่ะ
โอ้ยเป็นตะเพินน้ำมันมาพุ่นเนาะ มันมาเคี่ยวปลี้เลยมันตะกี้มาหวานไม่ไม่มึกเข้า
มันมันพัดมารวมนี้ไปแล้วพุ่นบางแล้วก็ละ
อืม
ลมมันย้อนมา
แมนว่ะ
มันมานี้ไปแล้วเนี่ย
อืมแมนแมน
เตะได้เบิดมือเตะเงี้ย
เป็นคิวนะ
แล้วอยู่โฮมด้วยเนาะโมได้ได้ปะฮอนอ่ะเอาเอาโต๊ะมานั่งได้เลยเนี่ยหนู
อืม อืม
มีแตะพักนั่งพอดีเลยนะ หนูห้าทอนไม้มาให้ไอ้ที่นั่งเนี่ย
ต้นไม้เด้
อืมห้าทอนไม้ใหญ่ๆทีละ
หาต้นไม้เพื่อนดิ
อืม
บอกเอาอีกหน่อยเดียวว่ากันละ
มันเพลินอ่ะเอาไปปล่อยสระบักคำ
ถ้าถ้าท่อนไม้กิ้งหล่นก็ว่าตั้ง
อันพวกนี้มันหิงหิงตักหิงหิงตักหิงแตกอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันดำดำเดี๋ยว โอ้โหเราเอ้ย โอ้โห
โอ้โห
ห้ามเอ้ย ใช่ไหมแลนยัวๆเข้ามาเลย
เจอปลายที่เจอปลายแล้วไล่เข้ามาอันนั้นมันมันบอกเข้า
เจ๊
มันไปโดนผ้าข้างล่างเห็นปะ
อืมอืมอืม นี่เจ๊
เออ
ไล่มันเข้ามานี่เนาะ
เออ
อืม อืม
เอ้ยเอ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยไล่มันเลย
เออ
อืม
มันน่าแน่มั้งผมว่า
อันนี้พัมกันหน้าหนู พัมกันหน้าลูก ว่ากูซ้อนพัมมันมีอย่างดำๆวะ
มันบ่เข้าหรอก
ดิ
มันบ่ไล่เห็นปะมันอยู่ที่เก่ามันนะ
อืม อืม พัมบอกเข้าคนแน่บอกเข้า
ไอ้นั่นนะที่ดำๆตัวเขาอืม
ดำๆมันดิ อืม
ป่า
อืม
อืม ไปตรงกลางจุ๊บ
เดี๋ยวนะ ได้วันบดีแล้วนั่นวะ
เนี่ยที่มันเล็บมัน
น้ำซาดดิ
อืม
ตะแคงน้ำซาด
อืม เออว่าได้ซ้อนพัมเกิดมาชีวิตนี้
ตรงนี้มั่งเมืองนู้นมั่งไป
อันนี้รูแย่ปะ
เมื่อแรงเขาให้ไปขับรถให้เขาว่าไม่ต้องมีใบขับขี่กันนะ ไม่ได้ว่าแต่คนไม่ได้ว่าใบขับขี่นี่
ใคร
โอ้โห
ไปไหน
ไปเนี่ยที่นู่นอีผายไปนะ ฝั่งลูกนิมิต
อ๋อ
ให้ไปขับรถตาเท่าแหววคนเจ็บคน ไปทำบุญ
ไม่มีอ่ะไม่มีด้านนะ
ฮะ
คืนนะ
มีดิ ไป
เกตนี้บ่มีอ่ะ
ของของน้ำเย็นเนี่ยหนู
อืม
ผ่านไปจากบึดนึงแต่หมาก็ไม่ได้ไปมันเลย ไม่ไปนั่งคุยน้ำซองเพียนะ
ใครให้แวว
อืม
มู่กันเดี๋ยว เรื่องน้อง
ก็เป็นมูในเฟซไปฮู้บูฮู้จักกันในเฟซแรก
เด้
ไปฮู้จักกันในเฟซอ้าวพอดีมารู้ว่าเป็นน้องอันน้อยอ้าวจี แล้วก็บอกโอ้โหหนูไล่วะ
อืมอะไร อีกหน่อยนึง
เอาอีกเยอะๆนะเอาอีกเยอะๆนะ
<laughs>
ห้าไม้มานั่งวะ
ไปเอาไม้มาไม้
ไม้ที่ไหน
หาท่อนไม้มาทำทำแค่นเนี่ย
เด็ก ไม้หนังกิ้งตก
มันมีม่วงนางต่อโต๊ะเพี่ย อืม
<coughs>
อนาไปได้อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวจอบหมาขุดนั่งดีๆไป
อืม
เดินสำรวจป่า
เจ โอ้โหห้ามมึงเลยคุณนะ โอ้ยอีพ่ออีแม่พั่มก่อนนะฮะ
อืม
อือหือ อือหือห้ามเอ้ย เอาไปลงสระลูก
สายฝนหน้ากว่านี้นะตอนนั้นตะแวบเดียวเนาะเป็นกระปังเลยนะ
ไหน สระน้ำฝนนะ
อืม
เป็นยัง
เพราะสายฝนนะ
เป็นยัง
หน้าคนนี้นะ
หน้าคนนี้เลย
อืมเมื่อนั้นตัก
ไปยังพูละหนา
เดินสำรวจป่า
เอาเนาะ อยู่บ้านบ่มีปลาที่นะ
ไม่มี
อืมคือยัง น้องน่ะหมาก็อู้ยักเข้าให้งูเด็กน้อยมูนี่ผาเข้าปลาเข้า
เอาแล้วบ้านสวนนะยายไม่ค่อยได้ไปละ บ้านสวนนะ
นานๆไปที
โอ้โหครับ โอ้โหทำทางนั้นวะ
ก็มีมีเรื่องกับอีบ้านที่รอบใต้ถุนน่ะ
อืม
เออ
ก็ตอนแรกตาฝัดบอกว่าเดี๋ยวว่าว่ายน้ำไม่เป็นว่าน้ำมันคอยจะท่วม
อืม
ก็เลยไปเช่ามันทำห้องเช่าห้าห้าห้อง
อืม
เราก็ไปเช่าอยู่ ทีนี้เราก็บอกเดี๋ยวจะเอาน้องเข้ามาอยู่คนหนึ่งนะ มันพูดไม่ถูกใจ
อืม
ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปอยู่ฟรีนะเราให้ค่าเช่า
อืม
มันบอกว่า
ไม่ต้องทายแล้วเนอะพอ
มันบอกห้อง
เก็บ